หนึ่งละ บวช ประมาณว่า ไม่รอดแล้วในสังคม ถึงหนีไปบวชอะไรเงี้ย หาเงินก็ไม่ได้อะไรเงี้ย ทำไมเขาถึงเข้าใจอย่างนั้น บวชหาเงินอย่างเงี้ย คนจะเข้าใจว่านักบวชพระเนี่ยบวชหาเงิน บวชแล้วสบายอย่างเงี้ย นะ ลองมองมุมกลับกันว่าถ้าบวชแล้วสบายทำไมไม่มาบวช <laughs> จริงไหม ก็พยายามแสวงหาความสบายกันไม่ใช่เหรอ หรือว่าบวชพระที่คนที่บวชเข้ามาแล้วแบบต้องเลวอย่างนี้เหรอ จริงไหม คนมักจะมองคนอื่นไม่ดีเสมอ นี่คือสิ่งที่สังคมในสมัยนี้เป็น จะมองเห็นคนอื่นไม่ดีเสมอ แม้แต่เห็นพระเห็นอะไรเงี้ย มันอาจจะเกิดจากการสะสมจากการเสพข่าวต่างๆนี่คือตัวร้ายเลยนะ ต่อให้ตีแผ่ความจริงนั้นก็ตาม นะ แต่เป็นการตีแผ่ด้านลบ นะอย่าลืมนะว่าคนมันไม่มีปัญญาขนาดนั้นหรอก นะเห็นปุ๊บตัดสินปั๊บเลย แล้วก็จะมองพระเป็นด้านลบไป พระดีๆไม่ตีแผ่กันนะนักข่าวอยู่นะ พระพุทธองค์ท่านตรัสว่า สิ่งใดก็ตามหากเป็นความจริงแต่ไม่เกิดประโยชน์ เราไม่สนทนา คือจะไม่ได้ยินจากปากพระพุทธเจ้าเลยต่อให้เป็นความจริงแต่ไม่เป็นประโยชน์ พระพุทธเจ้าจะไม่พูด เนี่ย ก็เหมือนนักข่าวนี่ ที่ออกข่าวนั่นข่าวนี้เกี่ยวกับศาสนาเกี่ยวกับพระ นะต่อให้เป็นความจริงพระขี้เหล้าพระเมายา แต่เขาไม่ได้เห็นว่าคนคนนั้นนะเมาเหล้าเขาเห็นว่าพระจริงไหมที่เราเห็นอุ้ยพระ โดยจิตใต้สำนึกมันจะสะสมไว้ว่าพระพระพระ ทีนี้มันจะเห็นพระเหมือนกันหมด เหมือนเราเห็นตำรวจนั่นแหละ เหมือนกันเลย ไม่ต้องพูดอันอื่นไกลเมื่อก่อนนี่อาชีพตำรวจเป็นอาชีพที่มีเกียรติใครๆก็อยากเป็น นะใครๆก็อยากเป็น เป็นอาชีพที่ว่าถ้าใครได้เป็นตำรวจทหารเนี่ย ถือว่าเป็นอาชีพที่เป็นเจ้าคนนายคนเป็นอาชีพที่มีเกียรติมาก แต่เดี๋ยวนี้ล่ะ รังเกียจ <laughs> เป็นอาชีพที่น่ารังเกียจเห็นไหมคนจะมองงั้นนะ เขาบอกว่าเห็นตำรวจกับโจรนี่นะ หนีตำรวจดีกว่าหนีโจร <laughs> ใช่ มันเกิดจากการสะสม ออกข่าวที่แบบไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้แหละ ซึ่งตำรวจดีๆมีเยอะแยะจริงไหม ในชีวิตครูบาเนี่ยนะตั้งแต่ เล็กจนโตมาครูบาไม่เคยเจอตำรวจที่ไม่ดีเลย เหมือนที่เป็นในข่าวไม่มี นะแม้แต่ตำรวจจราจรอย่างนั้นอย่างนี้นี่ก็ไม่เคยที่จะมีเหมือนในข่าวนะ น้อยมาก เรานี่ไม่เคยเจอเลย ไม่เคยเจอเลยที่ตำรวจจะมาโวยวายมาดึงกุญแจอย่างนั้นอย่างนี้ที่เป็นเหมือนในข่าวไม่มีเลย นะ แต่เราเห็นมันออกข่าวไงเราเลยดูว่ามันใหญ่มันเยอะ พระก็เหมือนกันพระที่เร็วๆนี่มีน้อยมาก พระขี้เหล้าพระเมายานี่มีน้อยมาก น้อยจริงๆ แต่ว่ามันออกข่าวบ่อยไงมันก็เลยเยอะ นะพระปฏิบัติภาวนาพระที่ฉันมือเดียวพระที่ท่านเคร่งในพระวินัย นะไม่มีออก เราถึงบอกว่าโอ้ระวังให้ดีนะ คนที่นำเสนอสิ่งเหล่านี้ ท่านคิดว่า สิ่งที่ท่านทำนั้นเป็นประโยชน์ นะ มันไม่ใช่เลย พระพุทธองค์ตรัสว่าสิ่งใดที่เป็นความจริง ถ้าไม่เป็นประโยชน์นะจะไม่ได้ยินจากปากพระพุทธเจ้าแม้แต่น้อย ไม่เลยท่านไม่ตัดเลย ท่านจะเลือกตัดเฉพาะการเวลาบุคคล ท่านจะไม่ตัดไปมั่ว ท่านจะเฉพาะเจาะจงที่ตัวบุคคลนั้นด้วย ความจริงนั้นจะต้องเฉพาะคนนั้น จะไม่พูด ไปให้เป็นสาธารณะ เหมือนการออกข่าวเป็นสาธารณะถูกไหม นะ มันเป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังมันอย่างมาก คนก็เลยมองพระในยุคนี้นะคนมองพระในสมัยนี้เป็นสิ่งที่น่ารังเกียจ สมัยก่อนนี่ครูบา ได้ยินยายพูดนะ ยายบอกว่า ใน ยุคหนึ่งเนี่ยยุคอนาคตต่อไปเนี่ยจะเหลือแต่ผ้าเหลืองเหน็บหูเคยได้ยินไหม เขาจะผ้าเหลืองเหน็บหู แค่นั้นแหละก็กราบไหว้กันแล้ว นะนั่นหมายความว่ามันเหลือน้อยแล้วความเป็นพระ นะ แล้วก็โอ้มันคงจะเป็นจริงแล้วล่ะ <laughs> มันคงจะเป็นจริงอีกไม่นานหรอก นะ นึกถึงตัวเองตอนเป็นเด็กเห็นพระนี่โอ้ย ต้องหยุดขี่รถมาก็ต้องหยุด นะหยุดเลยลงรถมาด้วยมานั่งคุกเข่าให้พระผ่านก่อน นะ ในยุคสมัยนั้น เห็นพระเป็นสัญลักษณ์ของคุณงามความดี เห็นพระเป็นสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์ เป็นสัญลักษณ์แห่งเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ นะสมัยครูบาเป็นเด็กครูบาเห็นพระอย่างนั้น สมัยนี้นี่ไม่รู้จักพระเลย สมัยนี้นะ จะโทษคนเสพก็ไม่ได้นะ โทษญาติโยมไม่ได้ นะ มันรวมกันเลย ทั้งสื่อทั้งพระหากพระไม่เลวสื่อก็ไม่ออกจริงไหม <laughs> แต่ว่า อย่าลืมนะว่าพระก็คือเอาคนไปทำไง คนนี่แหละไปทำเป็นพระ
ครูบาครับบางคนถึงขั้นรังเกียจพระแล้วนะครับตอนนี้
ใช่ แม้แต่เพื่อนเรา เราก็เคยได้ยินว่า พระ อย่างนั้นอย่างนี้บวชมาอย่างนั้นหาทรงหาซองอะไรงี้ สารพัด การมองโลกในแง่ลบ ผลคือความทุกข์ นะ พูดง่ายๆคือมุมมองคือความคิดเนี่ย ไอ้คำว่าความคิดนี่ คิดดีคิดไม่ดีนี่เป็นมุมมองถูกไหม เป็นมุมมองในภาษาสมัยใหม่นะเรียกว่ามุมมอง หรือเรียกว่า คนที่มองโลกในแง่ลบ ผลในการคิดร้ายคิดไม่ดี ร่างกายก็ ไม่ปกติ คำว่าไม่ปกติคือไม่เป็นอยู่เท่าที่มันจะเป็น นะมันจะหลั่งสารที่ไม่ดีออกมานะ เนี่ยเป็นผลของความคิด ผลของความคิดคืออารมณ์ นะผลของความคิดหากคิดดี ก็เป็นอารมณ์บวกเรียกว่าสุข หากคิดไม่ดีก็เป็นอารมณ์ทุกข์ จริงไหม นี่เรียกว่าผลของความคิด นะพลังงานแห่งความคิดนี่มีอำนาจมาก พระพุทธเจ้าท่านรู้ท่านเห็นมาตั้งแต่นู่นนะ วิทยาศาสตร์เพิ่งมาค้นพบช่วงไม่กี่ปีนี้ เรียกว่าพลังงานของความคิด เห็นไหม เดี๋ยวนี้เริ่มหัน มายอมรับแล้วนะ นักวิทยาศาสตร์ทั้งหลาย เริ่มหันมายอมรับแล้ว ว่าชีวิตเรานี่เป็นอยู่ด้วยความคิด หากเราจัดการความคิดตัวเองไม่ได้ วุ่นเลยชีวิตนี้ นะใครสามารถควบคุมจัดการความคิดตัวเองได้การดำเนินชีวิตก็ง่าย นะ แต่ มันมีตัวที่อยู่เบื้องหลังความคิดอยู่ ตัวนี้นี่ มันมีตัวที่อยู่เบื้องหลังความคิดอยู่ นะ คือตัณหา ความทะยานอยาก นี่แหละตัวที่อยู่เบื้องหลังความคิด อยากเอาชนะ ก็โกรธไง อยากเอาชนะเขาโกรธนะ อยากเอาชนะ อยากได้ อยากครอบครอง เห็นไหมมีแต่ความอยากมันก็จะคิดไปทางที่จะทำยังไงถึงจะได้มาทำยังไงถึงจะ เริ่มสร้างกระบวนการวิธีเพื่อให้ได้สิ่งเหล่านั้นมานะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม ไม่อยากพบไม่อยากเจอ ไม่อยากได้ไม่อยากเห็น นะ มันก็จะเริ่มหาวิธีที่จะต่อต้าน ต้องกำจัดออก นะก็จะเริ่มคิด ความคิดที่ถูกผลักดันด้วยตัณหา จึงเป็นภัย ต่อจิต ผู้รับ ผู้ที่ตกกระไดพลอยโจรที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวเลย นะ ที่มันเป็นผู้รับอารมณ์นั่นเรียกว่าจิต หรือเรียกว่าเรานี่แหละเรานี่แหละ ที่เรารู้สึกว่าเราเป็นผู้รับนี่แหละ ไอ้ตัวนี้ไม่รู้เรื่องเลย คอยรับแต่อารมณ์สุขกับทุกข์เท่านั้น นะ เพราะว่าตัณหานี้ นะเป็นเจ้าครองใจ มันเหมือนเราเป็นเจ้าของบ้านเจ้าของรถ นะ เราขับรถไปทางไหนรถย่อมวิ่งไปทางนั้น เราเป็นเจ้าของที่เราจะทำอะไรกับที่ดินเราก็ได้ นะ หากคนที่เป็นเจ้าของที่นั้นเป็นฝ่ายกุศล ที่นั้น ก็เป็นประโยชน์ พื้นที่นั้นนะที่ดินนั้นนะหากเจ้าของที่นั้นเป็นฝ่ายอกุศล ไอ้ที่นั้นก็ โอ้โหทรุดโทรมเลย นะเหมือนเจ้าของบ้านนะเจ้าของบ้านดี นะ อะไรที่มันอยู่ในบ้านมันก็เรียบร้อยหมด หากเจ้าของบ้านนั้นไม่ดีอะไรที่มันอยู่ในบ้านมันก็ ไม่เรียบร้อย นะมันไม่เกี่ยวเลยมันมีตัวนี้อยู่ นะ เป็นตัวรับผลเรียกว่าจิต ทำไมเซนถึงบอกว่าธรรมชาติจิตนั้นมันบริสุทธิ์มันไม่รู้เรื่องอะไร นะเซนนะเซนเขาว่างั้นนะ ทางเซนจะบอกว่าจิตนั้นมัน จิตเดิมแท้นั้นบริสุทธิ์อยู่เขาว่าเห็นไหมเซนอย่างฮวงโปเว่ยหลางเงี้ยพูดไว้ จิตเดิมแท้นั้นบริสุทธิ์อยู่เขาว่า แล้วก็โต้แย้งกันทาง ภาษาไงเอาถ้าบริสุทธิ์แล้วมันมาเกิดได้ยังไง <laughs> อะไรอย่างเงี้ย ก็โต้แย้งกันทางภาษาไม่จบหรอกจะเอาเหตุผลมาหักล้างกัน ไม่มีจบ อุปมาอุปไมยว่าความบริสุทธิ์แห่งจิตนั้นเปรียบเหมือนความว่าง นะ ความบริสุทธิ์แห่งจิตนั้นเปรียบเหมือนความว่าง นะ นั่นเป็นต้นกำเนิดของทุกสรรพสิ่ง ความว่างเป็นต้นกำเนิดของทุกสรรพสิ่ง โลกนี้ก็ลอยอยู่ในความว่าง พระอาทิตย์พระจันทร์ ดวงดาวต่างๆทุกสิ่งทุกอย่าง ล้วนเกิดและดับในความว่าง เพราะฉะนั้นความว่างนี้เป็นต้นกำเนิดของทุกสรรพสิ่ง ทุกอย่างเกิดในความว่าง นะโลกนี้ระเบิดตุ้มหายไป ความว่างไม่ได้หาย โลกนี้ก็ประกอบตัวขึ้นมาใหม่ปุ๊บก็ประกอบในความว่าง ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดดับในความว่างแต่ความว่างไม่เคยเกิดไม่เคยดับ นี่เปรียบเทียบดังที่ เซนเขาว่ากันไว้ นะถ้าจะพอเข้าใจ นะ ถ้ามองเอามาเปรียบกับจิตเราล่ะ จิตเปรียบเหมือนความว่าง นะมันไม่เคลื่อนนะจิตตัวนี้ไม่เคลื่อนแต่ที่มันเคลื่อนคือมันหลงไปตามอาการของจิตเท่านั้น มันไปรู้แต่ว่าสุขทุกข์เห็นไหม สุขทุกข์ก็เกิดในจิต แล้วก็ดับในจิต ก็เหมือนโลกเหมือนพระอาทิตย์เหมือนพระจันทร์ ถูกไหม เป็นของเคลื่อนเป็นของเกิดของดับ แต่ความรู้ที่มันไปรู้ ไอ้ที่ไปรู้สุขรู้ทุกข์ ไอ้สุขทุกข์นั้นเปลี่ยนไปแต่รู้ไม่เคยเปลี่ยน นะยังรู้เหมือนเดิมอยู่ยังรู้หมดทุกอย่าง นะ พูดแค่นี้ก็พอเข้าใจแล้วว่ามีสิ่งหนึ่งที่มันเคลื่อนนั่นเรียกว่าอาการของจิต และมีสิ่งหนึ่งที่ไม่เคลื่อนนั่นเรียกว่าจิตเดิมแท้ แต่จะพูดในภาษาที่ พอเข้าใจหน่อย นะให้เรารักษาไอ้ตัวที่ไม่เคลื่อนนี้ไว้อย่าหลงไปกับสิ่งที่มันเคลื่อน ที่มันเกิดมันดับอารมณ์ เห็นไหมว่าทุกข์ ก็ไม่ได้ทุกข์ทั้งวัน สุขก็ไม่ได้สุขทั้งวันมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้อย่าไปบ้า อย่าไปเผลออย่าไปหลงไปบ้ากับมัน ถ้ามันโกรธขึ้นมาก็บอกเลยมึงอยู่กับกูได้ไม่นานหรอก แค่นี้มันก็เกิดปัญญาขึ้นแล้ว มันก็จะวางอารมณ์นั้นอย่างง่าย นะ พอเข้าใจอย่างนี้ปุ๊บมันก็กลับมาสู่ฐานคือลมหายใจ เห็นไหมมันจะกลับมาอย่างไรกลับมาที่ลมหายใจเรา เนี่ยคือวิธีตัดกระแสของอารมณ์มันง่ายแค่นี้เองมันไม่ได้ยากนะ เพียงแค่ทำให้มันชำนาญ สำคัญคือมันต้องชำนาญ ถ้าไม่ชำนาญปุ๊บมันจะหลงไปกับอารมณ์มันจะเพลิน นะ ยิ่งความสุขนี่ไม่ต้องพูดถึงแหละมันไม่ยอมละเลยล่ะ ใจนี่มันเพลิดเพลินในความสุข มันจะไม่ยอมละ มันมีแต่อยากได้เพิ่ม แต่ความทุกข์นี่ใจตรงนี้มันไม่ทนมันจะพยายามหนีออก พระพุทธองค์ถึงให้เห็นความทุกข์ ถ้าเห็นทุกข์ก็เห็นสุขเหมือนกันล่ะ ไม่ต่างกัน เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นอารมณ์เท่านั้น นะ บุคคลใดเห็นอารมณ์เป็นอารมณ์เห็นความคิดเป็นความคิด เห็นอาการของจิตเป็นอาการของจิตทั้งหมด นะบุคคลนั้นจะแยกจิต กับอาการของจิตได้ หรือเรียกว่าแยกธาตุแยกขันธ์ แยกธาตุรู้ออกจากขันธ์ห้าได้ นะแยกออกได้ แม้แต่ลมเข้าลมออกก็สักแต่ว่าเป็นลมเข้าลมออก นะลมนั้นเคลื่อนเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแต่ผู้รู้ไม่เคยเปลี่ยน ต่อให้ลมหยาบลมละเอียดนั้นก็เปลี่ยนแต่ผู้รู้ผู้เดิม รู้แค่นี้ก็รู้รูปและนามทั้งหมด รูปคือลม นามคือจิต เห็นแค่นี้เห็นทั้งหมดแห่งธรรม เห็นไหม รู้สองสิ่งนี้ถึงบอกว่ามีสิ่งหนึ่งเคลื่อนและสิ่งหนึ่งไม่เคลื่อน สองสิ่งนี้ล้วนแต่เป็นสมมุติทั้งนั้น นะ สองสิ่งนี้ล้วนแต่เป็นสมมุติเป็นธรรมชาติของมันอยู่อย่างนั้น แต่พูดมาถึงจุดนี้แล้ว เหมือนง่ายนะ เหมือนง่าย แต่มันต้องอาศัยกำลังของสมาธิอย่างมาก ถึงจะเฝ้ารู้ในรายละเอียดของมันได้ทั้งหมด นะ หากเราหมั่นถามตัวเองว่า เราเกิดมาทำไม ตายแล้วเราจะไปไหน เรากำลังแสวงหาอะไรอยู่ นะ หากคำถามนี้เกิดกับเราบ่อยๆครั้งบ่อยๆครั้ง มันจะเริ่มใคร่ครวญหาคำตอบ อย่างน้อยๆจะมีเป้าหมายที่ชัดเจนขึ้นสิ่งใดที่ไม่เป็นประโยชน์จะเริ่มคัดสรรทิ้งไป จะเริ่มแสวงหาแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์ นะ คนเรา มักแสวงหาในสิ่งที่ตัวเอง ไม่ได้ เสียเวลากับสิ่งที่ตัวเองไม่ได้ เหนื่อยตายเปล่าอ่ะพูดง่ายเลย เหนื่อยตายเปล่า อย่างครูบาเห็นตัวเองโอ้โห อดหลับอดนอนทำทุกอย่าง นะตั้งแต่เรียน นี่ก็เอาให้มันสุด หวังว่าเรียนแล้วจะมีการมีงานดีๆทำ นะจนจบมาได้ทำงานแล้ว ก็ทำจนถึงที่สุด หวังว่า ชีวิตเราจะมั่นคงในทรัพย์สมบัติ นะ พอมีมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น เหมือนไม่มาก รู้สึกว่าตัวเองมีเงินไหมครูบาถามหน่อย นะ พี่บีรู้สึกว่าตัวเองมีเงินไหม นะ รู้สึกว่าตัวเองพอเป็นไหม <laughs> เมื่อก่อนเป็นเด็กมี5 บาทก็ดีใจเนาะ เดือนหนึ่งมีเงิน 3,000 ใช้ได้ทั้งเดือน นะแต่พอโตมาวันละ 3,000 ไม่พอใช้ <laughs> เหนื่อยตายเปล่า